กรรมการก็ยิ้มชอบ ด้วยความที่ว่าเอ้ยเป็นคนที่ดูจริงใจ ภาพที่ครูเห็นสิ่งแรกเลยที่บอกเลยว่าเอ้ยอีว่าชอบคนแบบไหน 60,000 ถึง 70,000 บาทเนาะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากเป็นแอร์แต่ว่าได้เที่ยวด้วย seniority สูงแน่นอน แล้วเวลาไป train เนี่ยเขาให้นอนรวมห้องละ 8 ถึง 10 คน ถ้าสอบตกเกิน 3 รอบเนี่ย 3 นิ้วเนี่ยจะต้องผ่าน 210 ไปให้ได้ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ก็วันนี้ครูฝ้ายจะมาเจาะลึกกับสายการบิน EVA Airlines ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นสายการบินที่เพิ่งเปิดรับสมัครลูกเรือเนาะซึ่งหลายคนก็อยากจะมาหาข้อมูลว่าเอ้ยฉันจะไปสมัคร EVA เนี่ยมันจะมีข้อมูลอะไรหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาทำคอนเทนต์ให้นะสำหรับข้อมูลเชิงลึกของ EVA ซึ่งพวกเธอก่อนจะไปสมัครแอร์นั้นเนี่ยก็ต้องมาหาข้อมูลก่อนใช่ไหมล่ะว่าเอ้ยสายการบินนี้มันเป็นแบบไหนมัน เราต้องมีข้อมูลบริษัทก่อนสิก่อนจะไปสัมภาษณ์กับเขาใช่ไหมคะแล้วก็รายการของครูฝ้ายก็ชีเสิร์ฟมากนะคะว่าน้องกำลังหาอยู่พอดีเลยแล้วครูฝ้ายก็มาทำให้นะว่าข้อมูลเป็นแบบไหนบ้างอะมาฟังกันเลยเนาะเริ่มต้นจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย EVA Airlines เนี่ยหลายคนจะไปเรียกเขาว่า EVA EVA ใช่ป่ะซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกเรียก EVA เป็นชื่อเล่นก็ได้แต่ว่าถ้าเราจะไปสัมภาษณ์กับกรรมการเนี่ยเราก็ไม่ควรพูดคำว่า EVA ก็ควรพูดคำว่า EVA Air เพราะว่าจริงๆเขาชื่อว่า EVA Air นะ EVA Air เนี่ยมันเป็นสายการบินของไต้หวันเนาะซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วแหละว่าเขามีคู่แข่งอยู่แล้วคู่แข่งของเขาก็คือ China Airlines นั่นเองหลายคนอาจจะเข้าใจว่า China Airlines เนี่ยเป็นของจีนหรือเปล่าไม่จริงนะคะเป็นของไต้หวันนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบเป็นคู่แข่งกันนะคะแต่ว่าสายการบินแห่งชาติของไต้หวันเลยเนี่ยคือ China Airlines แต่ว่า EVA Air เนี่ยก็เป็นสายการบินเอกชนที่มาทำแข่งมาแต่เขาก็มองว่าเขาเป็นสายการบินพาณิชย์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยทีเดียวที่แบบใหญ่ประหนึ่งเหมือน China Airlines เลยนะคะแล้วทุกคนรู้ไหมว่า EVA Air เนี่ยเป็นสายการบิน 5 ดาวด้วยนะคะเป็นสายการบินที่แบบชั้นนำเลยนะซึ่งเขาบริหารงานโดย Evergreen Group นะซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจขนส่งขนาดใหญ่ของไต้หวันเลยนะคะโอเคแล้วเขามีสายการบินลูกด้วยนะสายการบินลูกของเขาชื่อว่า Uni Air Uni นะเล็กๆนะซึ่งอันนี้ก็จะให้บริการเส้นทางท้องถิ่นทั่วไปนะคะสายการบินเนี้ยเนาะ EVA Air เนี่ยเขาก่อตั้งในวันที่ 8 มีนาคม 2532 ซึ่งก็โอ้โหมีมาตั้ง 35 ปีแล้วเลยนะทุกคนซึ่งเขามีแบบ destination จุดหมายปลายทางเขาเนี่ยตั้ง 62 destination ทั่วโลกของเรานะโดยที่เขาเนี่ยมีท่าอากาศยานหลักที่อยู่ที่ไต้หวันชื่อว่าเถาหยวนซึ่งท่าอากาศยานหลักของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ไต้หวันที่ชื่อว่าเถาหยวนนะคะเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรที่พันธมิตรการบินของเขาเนี่ยชื่อว่า Star Alliance ด้วยนะคะแล้วก็เขามีบริษัทลูกชื่อว่า Uni Air และเขามีฝูงบินทั้งหมดเนี่ย86 ฝูงบินเลยนะทั้งหมดเลยนะโดยประกอบไปด้วย aircraft type อะไรบ้างนะคะอันที่ 1 ก็คือ Airbus 321-200 200 นะ มี Airbus 330-300 มี Boeing 777-300 ER แล้วก็มี Boeing 787 นะขีด9แล้วก็ Boeing 787-10 โอ้ฉะนั้นเขามี type ของ Aircraft ทั้งหมด 1 2 3 4 ดังนั้นเขามี type Aircraft ทั้งหมด 5 type เลยด้วยกัน ถือว่าเป็นฝูงบินที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า EVA Air เนี่ยเขามี destination ไปไหนบ้างนะ แน่นอนเขาก็มีถ้าจะให้ครูฝ้ายพูดทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็น่าจะดูเยอะเกินไป เอาเป็นว่าเขามีไปทวีปออสเตรเลียนะเขามีไปทวีปยุโรปเขามีไปทวีปเอเชียด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นพวกบินญี่ปุ่น มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ whatever นะแล้วเขาก็มีไปทวีปอเมริกาด้วยทุกคน ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยอ่ะที่อยู่กับสายการบินนี้เนี่ยจะบินทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป แล้วก็ทวีปอเมริกานะหลักๆที่คนไทยจะได้เนี่ยคนไทยจะได้ flight ยุโรปเยอะมากนะ flight อเมริกาเยอะมากแล้วซึ่งทุกคนรู้ป่าว่าจริงอยู่มันเป็นสายการบินของไต้หวันใช่ป่ะทุกคนจะเข้าใจว่ามันเริ่มบินจากไต้หวันไปหรือเปล่าอันนั้นนะส่วนหนึ่งแต่แล้วมันก็มี flight บินที่คนไทยบินที่เขาจ้างพวกเรามาเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ชีเสิร์ฟสายการบิน EVA เนี่ยจากไทยไปอเมริกา จากไทยไปลอนดอน นั่นหมายความว่าถ้าเป็น flight อเมริกาเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ไทย โดยที่คนไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป stop หรือไปเวียเครื่องที่ไต้หวันเลย เริ่มที่ไทยได้เลยทุกคน แต่ว่าถ้าเป็น route ที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความที่ว่าญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยมันคือใกล้กันมาก อันเนี้ยมันจะไม่เริ่มจากไทย มันจะเริ่มจากไต้หวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่ไต้หวันก่อนนะถึงจะไปบิน route ญี่ปุ่นได้นะคะ ทีนี้เนี่ยส่วน route อื่นๆเนี่ยที่ไปเช่นพวกจีนอะไรอย่างเงี้ยคนไทยจะไม่บินนะเพราะว่าเขาจะให้คนไต้หวันบิน เพราะว่าจริงๆคนไต้หวันพูดภาษาจีนได้แบบ 100%ไงเขาก็เลยให้คนไต้หวันบินดีกว่า คุณสมบัติเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลายคนถามครูเยอะมากว่าแบบอายุเกินได้ไหมคือด้วยความที่ว่ารอบเนี้ยเขาเอาไม่เกิน 30 ไงฉะนั้นแล้วเนี่ยเกินได้ไหมก็ที่นี่เขาค่อนข้างเป๊ะนะก็เป็นว่าเราอายุเกินไม่ได้นะคะ อันที่2เนี่ยวุฒิป.ตรีก็คือวุฒิป.ตรี คือเขาเนี่ยจะไม่สามารถที่จะใช้ใบคาดว่าจะจบได้ ดังนั้นก็ต้องเป็นวุฒิป.ตรีที่จริงจังนะ แล้วก็ที่สำคัญจริง ๆ แล้วว่าเธออีว่าที่ผ่านมารับไม่เกิน 28 ด้วยนะ แต่ว่ารอบเนี้ยขยายอายุนะ เท่ากับว่าเขาชอบนะ คนที่มีประสบการณ์มาแล้วอะดังนั้นถ้าใครที่แบบ 30 ไปเลยเนาะทีนี้เขาก็ไม่ยืดหยุ่นกับเรื่องของส่วนสูงด้วย เพราะว่าเขาเป๊ะมากด้วยความที่ว่าเอาผู้ชาย 170 ผู้หญิง 160 159 ได้ไหมคะครูฝ้ายไม่ได้ค่ะลูก คือเขาเป๊ะจริง ๆ เขาซีเรียสกับเรื่องนี้มาก เขามีการเอื้อมแตะด้วย 210 แต่ว่าเอื้อมแค่มือเดียวนะคะแล้วก็ชอบตรงที่ว่า TOEIC นางก็ไม่ต้องการสูงอะไรมาก นางก็เอา TOEIC แบบ600 ทั่วไป ถ้าใครที่ไม่ได้ TOEIC นะ มีแต่ TOEFL ได้ไหมได้เลยนะ ซึ่งตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่ เขาจะปิดรับสมัครกลางเดือนนี้ก็คือวันที่ 15 มิถุนายนนี้เนาะ ทีนี้ถ้าถามครูว่าสายการบินเนี้ยชอบคนแบบไหน ภาพที่ครูเห็นสิ่งแรกเลยที่บอกเลยว่าเอยอีว่าชอบคนแบบไหนอันดับแรกคือ เธอต้องเป็นคนดู soft ถ้าเกิดเธอสมมติเธอดูแรงเนี่ย เธอดูแรงเนี่ยก็เขาจะไม่ชอบคำว่าแรงในที่นี้คือบุคลิกนะ ไม่ใช่เรื่องของการแต่งหน้า ที่นี่แต่งหน้าทาปากแดงได้ไหมไปสมัครทาปากแดงได้ แต่การทาปากแดงก็ไม่ได้หมายความว่าจะดูแรงนึกออกปะฉะนั้นน้องต้องเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่แบบเออดู soft ดูนอบน้อม ดูสุภาพ ดูนิ่มนวล แต่คำว่านิ่มนวลในที่นี้คือไม่ใช่แปลว่าไม่มั่นใจ ชอบคนตอบคำถามมั่นใจ มั่นใจแบบถามปุ๊บตอบได้แบบไม่ช็อตไมค์แบบตอบจึ๊ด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 ไปเรื่อยๆ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือดูไม่แรงดู soft นะคะ ดูสุภาพนะคะ ทีนี้เนี่ยอีกอย่างนึงก็คือว่าชอบคนสดใส ชอบคนสนุกนะ อย่างครั้งที่แล้วลูกศิษย์ครูฝ้ายที่ชื่อน้องไปอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าเออปัจจุบันทำงานอะไรอยู่ แล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่แบบขายหมู แล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องแบบหั่นหมู เขาก็ทำท่า chop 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 หั่นหมูให้กรรมการเห็นกรรมการก็ยิ้มชอบ ด้วยความที่ว่าเอ้ยเป็นคนที่ดูจริงใจ ดูซื่อ ดูทัศนคติดี ดูเป็นคนที่แบบว่าแบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาชอบคนแบบนี้ ฉะนั้นจะต้องเป็นคนแบบนี้ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสเลย คือไม่ได้มี type ว่าแบบเฮ้ยต้องหมวยนะ จะต้องขาวนะ ไม่จริง คือคนแบบหน้าไทยก็ได้ คนผิวคล้ำก็ได้นะคะ แต่ชอบคนที่ดูแบบว่า look เรียบร้อยนะ เราจะใส่เสื้อผ้าไปสัมภาษณ์ที่เป็นแบบว่าเป็น blouse กับกระโปรงเป็น blouse เป็นกระโปรงได้เลย แต่ขอให้ดูแบบ grooming เป๊ะแบบนั้นดีกว่า ถามว่าภาษาอังกฤษจำเป็นไหมว่าจะต้องแบบภาษาอังกฤษไฟแลบไม่จำเป็นเลยค่ะ ขอเพียงแค่ว่าสื่อสารได้ แต่ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โห ใช้คำศัพท์ยากหรือว่าแบบว่าภาษาอังกฤษซีเรียสขนาดนั้น ไม่จริงที่นี่คือแบบขอเพียงแค่สื่อสารกันรู้เรื่อง พอคุยกันได้แค่นั้นโอเคเลย รายได้ของที่นี่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณอยู่ในช่วง 60,000 ถึง 70,000 บาทเนาะซึ่งก็ถ้าเราบินเยอะเนี่ยก็คือ 70,000 แต่ถ้าเกิดว่า average ทั่วไปก็ประมาณ 60,000 แต่ว่า EVA เนี่ย base ไทยนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเราได้เงินประมาณ 60,000 70,000 แต่ว่า base ไทยก็ถือว่าโอเคนะ แต่เพียงแค่ว่าค่าครองชีพที่เราต้องไปบินตามประเทศต่างๆ มันก็จะค่อนข้างสูง ดังนั้นถ้าเราเป็นคนประหยัดอดออมได้ที่แบบไม่ได้ช้อปปิ้งเยอะก็อยู่ได้นะคะทุกคน ที่นี่ถือว่า route บินดีมาก route บินดี แบบได้บินอเมริกาเยอะได้บินยุโรปเยอะครูฝ้ายว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากเป็นแอร์แต่ว่าได้เที่ยวด้วย อันเนี้ยได้ใช้ไลฟ์สไตล์ตัวเองอะตรงๆไปเลยนะ ทีนี้ถามว่าสังคมในการทำงานเป็นแบบไหนบ้าง ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ว่าเป็น culture ของคนไต้หวันเนาะซึ่งมันก็จะไม่ต่างอะไรเลยกับคนจีน หรือว่าคนญี่ปุ่น บอกได้เลยว่า seniority สูงแน่นอนนะคะ ดังนั้นน้องก็ต้องเป็นคนที่เคารพรุ่นพี่ได้นะเขาพูดอะไรมาน้องเชื่อฟังเขา น้องจะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะคะ คนที่เป็น junior ในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะโดนแบบจับตามอง แต่ความว่าจับตามองของเขาอะคือเขาไม่ได้มาจ้องจับผิดอะไร แต่เขาเพียงแค่ดูว่าเธอทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้เขาจะรีบ support ไง ฉะนั้นอันนี้ก็ให้คิดบวกไว้ก่อนเนาะ ซึ่งสังคมทำงานที่เนี่ยมีคนไต้หวัน มีคนไทยและมีคนเวียดนามนะเขาว่ากันว่าคนเวียดนามเนี่ยจะเป็นคนที่มาคุ้มกะลาหัวเราเนาะเพราะว่าคนไต้หวันเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างเป๊ะระเบียบจัดอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเวียดนามขึ้นมาด้วย พี่เวียดนั่นแหละเขาก็จะเป็นคนมาคุ้มกะลาหัวเราเองว่าเราเป็นน้องใหม่นะเพราะด้วยความที่ว่าเราทั้งสองคนก็เป็นชาวต่างชาติทั้งคู่ ฉะนั้นการทำงานที่นี่ก็เลยจะมี 3 ชาตินี้ด้วยกันนะคะ ที่นี่เนี่ยจะมีการ train ทั้งหมดเนี่ย3เดือนนะถามว่า train เยอะมากนะ3เดือนนะเมื่อเปรียบเทียบกับสายการบินทั่วไปเขาจะ train กันอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ย train 3 เดือน แล้วเธอรู้ป่ะแจว train 4 เดือนแต่อันเนี้ย train 3 เดือน แล้วเวลาไป train เนี่ยเขาให้นอนรวมห้องละ8ถึง10 คนก็ จริงๆ ถามว่าดีไหมครูว่ามันก็มีเพื่อนดีนะ มันก็ไม่กลัวเนาะนอนด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็การ train ที่เนี่ยค่อนข้างโหดมากเลย เพราะว่าถ้าสอบตกเกิน 3 รอบเนี่ยเขาส่งกลับไทยเลยนะเธอนะคะแต่ว่าตอน train เขามีเบี้ยเลี้ยงให้เรา แล้วก็ ตอน train เนี่ยก็มีเงินเดือนให้เราด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าทำงานที่นี่ได้กี่ปี ที่เนี่ยสัญญา 3 ปี ถ้าเราออกก่อนสัญญาปั๊บเนี่ยจะต้องจ่ายค่าปรับ 200,000 บาทนะ แต่เขาจะต่อสัญญาทุกๆ 3 ปีไปนะคะ จริงๆ ถามว่าดีไหมครูว่าด้วยรายได้ด้วย base ไทยเนี่ย แล้วคำว่า base ไทยของเขาเนี่ยก็คือได้พักไทยอยู่ครึ่งเดือน ได้ไปบินอีกครึ่งเดือน ซึ่งบินมากสุดเนี่ย15 วัน อยู่ไทยขั้นต่ำ8 วันครูว่ากับรายได้ขนาดนี้รายได้เที่ยวแบบนี้ครูรู้สึกว่าคุ้มนะกับการทำงานที่นี่ แล้วก็เป็นสายการบินที่แบบยูนิฟอร์มสวยอะ่ะเธอ ใครๆก็อยากจะร่วมงานกับเขาอ่ะแต่ไม่ใช่แค่นี้เรามาดูซิว่าเฮ้ยเขามีสวัสดิการอะไรบ้างอ่ะมาดูกัน สวัสดิการของเขาอันดับแรกสุดเลยนะ เริ่มต้นจากเขามีประกันสุขภาพ เขาก็จะให้เราหาหมอฟรีมีวันหยุดให้ 30 วันต่อปี อันนี้ถือว่าเยอะเลยนะ มีตั๋วฟรีให้พนักงาน มีตั๋วลดราคาให้ครอบครัวของเรานะ มีโบนัสให้เรา และที่สำคัญโซเลอร์ทำงานได้จนถึงอายุ 55 เธอยันเกษียณเลยนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่มั่นคงมากๆเลยนะคะทำงานกับครูก็ได้ถึง 55 เหมือนกันนะคะน้องมั่นคงเหมือนกัน ตอนนั้นครูอายุเท่าไหร่คะ จะ100แหละนะคะสายการบินเนี่ยที่เนี่ยเขาภูมิใจเรื่องของ safety มากนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นสายการบิน 5 ดาว เขาจะซีเรียสกับเรื่องของ safety มาก ๆ เลย ฉะนั้นครูมองว่าระบบการทำงานของที่เนี่ยระบบเขาดี เพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่า 5 ดาวอะถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยมากเพราะเขา concern เรื่องนี้มากๆอ่ะตัดภาพมาที่เรื่องของ process ในการสมัครเลยเนาะว่าเราอะจะต้องแบบมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเริ่มต้นจาก process แรกเลยก็คือการ pre screen นะ การ pre screen ไปทำอะไร การ pre screen ก็ไปวัดส่วนสูงไปชั่งน้ำหนักอย่างที่ครูบอกแหละว่าเขาซีเรียสกับการที่ต้องเอาส่วนสูงแบบ 160 เป๊ะเลยนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเขาเอื้อมแตะ 208 นะ แต่รอบนี้เขาเปลี่ยนการเอื้อมแตะแล้วทุกคน เป็นเอื้อมแตะที่ 210 ฉะนั้น 210 เนี่ย 3 นิ้วเนี่ยจะต้องผ่าน 210 ไปให้ได้เลยนะคะ ถ้าส่วนสูงไม่ผ่านเอื้อมแตะไม่ถึงคือตกเลยนะ เป๊ะมากนะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วปั๊บเมื่อ pre-screen เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ในขั้นตอนในเรื่องของการอ่านนะเขาจะให้เราเนี่ยยืนเรียงหน้ากระดานกัน 10 คนนะคะแล้วก็ให้เราอ่าน passage นะตอนอ่านเนี่ยเขาก็จะแบบดูบุคลิกภาพของเราดูการอ่านของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากนี้ถ้าน้องผ่านด่านนี้ไปแล้วปั๊บน้องก็จะสู่ขั้นตอนการสัมภาษณ์แบบจริงจังเนาะซึ่งที่เนี่ยเขามีการสัมภาษณ์แค่รอบเดียวเท่านั้น การสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเข้ากันไปเป็นกลุ่มนะยืนเรียงหน้ากระดานกันเหมือนกันแล้วก็ถามคำถามทีละคนทีละคนไปแบบนี้นะฉะนั้นก็เตรียมตัวเองให้ดีในเรื่องของบุคลิกภาพเตรียมเรื่องของคำตอบเตรียมเรื่องที่แบบเขาสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำตามเขา 100% ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าให้ยืนตรงนั้นตรงนี้แต่เรายืนผิดที่อันนี้ก็ไม่ได้เนาะเมื่อ สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วทุกอย่างปั๊บนะเขาก็จะให้เราเนี่ยทำข้อสอบข้อเขียนนะคะซึ่งข้อสอบข้อเขียนของเขาเนี่ยก็จะมีการหนึ่งเป็นการแบบวัดเชิงทัศนคติด้วยเนาะว่าเราจะมีคำตอบแบบไหนแล้วรวมถึงในเรื่องของการคิดเลขด้วยเขาจะมีการทดสอบเราคิดเลขเช่นว่า คำนวณซิว่าเวลาที่เราจะไปถึงประเทศนั้นเนี่ยใช้เวลาเราจะไปถึงกี่โมงซึ่งที่ไทยเท่านี้นะที่อังกฤษเท่านี้นะแล้ว GMT ต่างกันอย่างนี้นะแล้ว flight บินระยะทางนานขนาดนี้นะกี่ชั่วโมงนะแล้วคำนวณซิว่าจะไปถึงกี่โมงฉะนั้นน้องก็ต้องเป็นคนที่คิดเลขเป็นด้วยค่ะด้วยความที่ว่าปีที่แล้วเนาะก็เพิ่งรับไปช่วงประมาณเดือนตุลาคมของปีที่แล้วเนาะแล้วเขาก็ทยอยเรียกคนไป train ซึ่งก็ลูกศิษย์ครูเนี่ยก็จะได้ไป train ในช่วงกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ train มาโดยตลอดซึ่งตอนนี้น้องทุกคนได้ไปบินหมดละพอเขา train พวกนั้นนะครบหมดแล้วใช่ปะเขาก็เลยมารับล็อตใหม่ในล็อตนี้ไงซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเขารับไปทั้งหมด60คนเราก็เลยคาดว่าในรอบนี้เขาก็จะมารับอีก60คนนั่นแหละก็คือประกอบไปด้วย2ห้องเรียนนะคะก็ถ้าใครที่สนใจในสายการบินเนี้ยก็ไปสมัครเลยเพราะครูรู้สึกว่าครูว่ามันคุ้มกับการที่แบบชีวิตหนึ่งเราได้เป็นแอร์ของสายการบินระดับ5ดาวแล้วก็ได้บินอินเตอร์แล้วก็ได้รายได้ที่ดีเนาะแล้วก็ได้กลับมาดูแลพ่อแม่ด้วยฉะนั้นมันตอบโจทย์ที่แบบคนที่มีแฟนคนที่อยากจะอยู่บ้านกับครอบครัวแล้วยังได้บินอินเตอร์อยู่ไง ฉะนั้นเก็บเงินไปเรื่อยๆเดือนละ 6-7 หมื่นเนี่ยมันก็ทำให้น้องได้เงินล้านอยู่แล้วในวันหนึ่งเนาะและนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของรายการครูฝ้ายนะคะได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสสำหรับใครที่สนใจคลิปครูฝ้ายเนาะในการมาบอกรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยน้องสามารถติดตามได้จากคลิปต่อไปโดยการที่กด subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราอัปโหลดไปอ่ะมันจะได้ไปเด้งที่เครื่องน้องนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยเถอะขอร้องเธอนะกดจ้ะ